ครับสวัสดีครับ หลังจาก EP 1นะครับนี่มา EP 2 <laughs> มากิน ไก่คั่ว แกงคั่วไก่ กินกับข้าวเหนียวหลบ <laughs> กระบี่ก็เรียกเหนียวหลบข้าวเหนียวมูนนะพี่น้องข้าวเหนียวมูน ผมมาอยู่นี่แหละกินเป็น เมื่อก่อนไม่เคยกินเหมือนกัน มาอยู่กระบี่นี่ก็กิน ข้าวเหนียวหลบไก่คั่วเนี่ยเขาจะมีงานพิธีเหมือนเด็กขึ้นเปลอะไรพวกนี้ขึ้นบ้านใหม่เขาจะทำเป็น เขาเรียกอาหารมงคลนะผมว่านะเพราะว่าถ้าเด็กขึ้นเปลหมายถึงว่าเด็กคลอดมาครบ เขาจะขึ้นเปลประเพณีเขาอะขึ้นบ้านใหม่อะไรเนี่ยเขาจะทำ เหนียวหลบข้าวเหนียวมูนเนี่ยเลี้ยง พี่น้องที่มาร่วมแสดงความยินดีอะไรเนี่ยครับ แล้วก็มีลูกเนียง มีลูกเนียง <laughs> ลูกเนียงผมเอามาไม่เยอะมีมะเขือปลูกเองมะเขือหลังบ้าน มะเขือหยดน้ำเจ้าพระยา มะเขือหยดน้ำเจ้าพระยาพี่น้องปลูกเองปลูกเอง เก็บได้ตอนนี้บอกว่า เก็บกินกันทุกวัน ลูกเขือ มากินกันเลย ว่าเจ้าเจ้าเจริญนะ
ตามเพจเลย
นี่กินแบบเราก็ร้อยเมื่อเนี่ยเนี่ย สมัย ภาคกลางก็กินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียวมูนนะ อันนี้ กินกับแกงคั่วไก่ พี่น้องลอง <laughs> ลองตำกินเล่ดูตำกินเล่ ทีแรกผมก็ไม่แต่เคยกินมัน บอกกินร้อยพี่น้อง ร้อยแรง อร่อยอย่างแรง แกงคั่วไก่บ้านนะไม่ใช่ไก่บ้าน ลูกเนียงลูกเนียงเนี่ยเพื่อนโยมอันนี้อ่อนยังอ่อนเลย อันนี้ไม่รู้ทำบัตรยัง <laughs> ก้าวขาด
โมงตามเพจเลย แล้ว ไหนวะ
เวียนมาแกงไก่เดียน ภรรยาทำให้กินเมียทำให้กิน ไอ้เนี่ยก็ทำให้กินเปียก ไอ้ผม ต้องใช้จะเดินอาหารอย่างแรงนั่นที่ทำให้กิน ร้อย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  ถ้าทำเดียวลบกับไก่กัวเดียวก็ต้องยกไอ้เขา นักขึ้นเลย ขึ้นต้อง4 โลผมไปหาหมอดีกว่า หมอว่า ยินดีด้วยว่ะหมอยกมือยินดีด้วย กล้าไตได้ปกติแล้วแต่ต้องดูแลตัวเองโอ้ หมอก็ดีใจนะว่าเขารักษาเรา ดีขึ้นหมอดีใจมาก แกดีใจมากเลยว่าแกเลย เดินมาถูกทางแล้วหมอ เลยผมก็ให้พี่น้องทุกคนที่ติดตามนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ทำให้สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับขอให้ครอบครัวของท่านมีความสุข ปลอดภัยจากโควิดเลย ถ้าปลอดไปแล้วที่โควิดนี่ผมทราบถูก พี่น้องชาวไทยเราพี่น้องทั่วโลก แต่จะอยู่กันได้ปกติปกติก็เรียกปกติ พี่ลองทำกินแล้วแกงคั่ว แกงคั่ว แกงคั่วไก่บ้าน แกงคั่วไก่นี่บางคนว่าใส่กะทินิดๆผัดกะทิกับเครื่องแกงอันนี้ไอ้โอ้ แล้วแต่ความชอบ น้องสาวก็ไม่ใช่ แต่พวกได้ก็ไปกินได้ไป เขากลัวไม่พอน้ำแฉะน้ำแฉะน้ำแฉะหน่อยๆ เหมือนพวกมันทำให้ลูกเล่นต้องลูกเนี่ยมัน <laughs> ก่อนเอากูทำกลัว อ๋อเราทำแบบนี้เลยเด็กๆทำตะมูตะมู สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มากินเหนียวหลบไก่กั้ว <laughs> เลยผมใช้ตะบูถึงเป็นคนยิ่งดิ เป็นกระเตยเลยวะ กระเตยเลยหน้าเหมือนโจรปล้นรถตัว <laughs> หรอย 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 พี่น้อง ผมฝากติดตามกันนะครับ ช่องหมวดทองแดงนะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยจากโควิด ขอให้เจริญอาหาร ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีครับ